ที่ออกช่องสี่งวดแล้วจ้ะ
สี่งวดซ้อนเลยป่ะครับแม่นิ
แม่น
โอ
งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ
้
ค่ะ
เพราะว่าได้ลงไปอยู่นะครับผม
สมคำร่ำลือจังไดจังฝันแม่นแท้
อืม ฝัน ฝันแม่นเนาะ
ฝันล้วน
ฝันแม่นอยู่งวดใดว่าเพิ่นสิบ่มาบอกเพิ่นก็มาคือเก่า
ใครมาบอกครับแม่นิ
บ่รู้คือกัน คนที่มาบอกบ่เห็นหน้าเห็นตา
อืม
มีตั้งแต่ส่วนมากมีแต่เสียงแล้วก็เป็นบิลเลขมา
ครับ
เป็นกระดาษมา
แต่ว่านี่คือสี่งวดแล้ว
แม่น เมื่อคืนนี่ก็เป็นกระดาษมาคือเก่า
ๆหืม
กระดาษมาย้ำให้
เป็นกระดาษมาอีกแล้วบ่แม่นิ
แม่นเมื่อคืนนี้กระดาษมา
มาย้ำติ เล่าสู่ฟังแหน่จ้า
เป็นเป็นมาแวบหนึ่งเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนนี่เป็น เป็นมาแวบหนึ่งเนาะเป็นเป็นเป็นแม่หญิงหน้าตาแม่หญิงหั้นล่ะมายกกันกระดาษเลขให้
หนึ่งห้าศูนย์
อืม
เลขเลขตัวเดียวที่เพิ่นมาย้ำให้
มายกกระดาษ แต่ว่าเลขก็เป็นที่อันแม่นิดปล่อยไปแล้วนะแม่นบ่
แม่น คือคือเพิ่นคือจั่งเพิ่นมาย้ำให้บ่ซั้นเดะจั่งว่าว่าเนาะ
มายกขึ้นให้เบิ่งสิบ่
ยกขึ้นให้เบิ่งแป๊บหนึ่งเดะ
เพิ่นมาย้ำเนาะ เว้าหยังบ่เพิ่นเว้าหยังบ่แม่นิ
บ่บ่เว้า
บ่เว้าหยังติ
บ่เว้า แม่น
บัดนี้แม่นิก็เลยแฮ่งมั่นใจบ่บัด
ก็เลยคิดว่า จั่งใดก็แม่นตัวนี้ มั่นใจคิดว่าตัวนี้ล่ะ
คล้ายๆว่าเพิ่นมาย้ำติ
แม่น
อืม
เพราะว่านั่น เราตั้งแต่ต่องวดเราก็ปล่อยไปแล้วเนาะ
ค่ะ
มื้อคืนนี่ฝันเห็นเลขนั่นล่ะแวบหนึ่งบัดนี้ก็เลยไปเห็นพระ เลยฝันเห็นพระธุดงค์เพิ่นเพิ่นมาบิณฑบาต
ค่ะ
นำมื้อคืนนี้
อืม
พระก็อยู่ในที่เราเบิ่งตามในช่องนั้นช่องนี้ล่ะ ของอาจารย์ดังดังเพิ่นมาบิณฑบาตเราก็ไปใส่บาตรบัดนี้ก็มีแม่หญิงผู้หนึ่งน่ะ ยกกระดาษขึ้น มีเลขอยู่หั้นห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ตัวเดียว
แม่น
ตัวใดก่อนแม่
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
โอ้ผู้หญิงมายกกระดาษให้
ที่เพิ่นยกขึ้นให้ แม่น
ตัวใดก็แม่
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
แต่แรกแรกอีหลีน่ะบางช่องอาจสิบ่ทันได้รู้เนาะ
ค่ะ
จ้า
แรกแรกอีหลีน่ะ ฝัน ฝันว่านั่นคือไปนานี่ไปนาแล้วมีเด็กน้อยเล่นอยู่ข้างทาง
อืม
บัดนี้อั่น มีพ่อกับลูกน่ะขี่รถมามาขอกินข้าวแต่ว่านั่น อั่นว่าบ่มีแนวกินเขาเจ้าเลยว่าขัวปลาแห้งก็ได้ตั่วว่าซั้น
อืม
ปลาแห้งมันก็ขึ้นราอย่ากินเถาะว่าซั้นดอก เพิ่นเลยว่านั่นเด็กน้อยมันนั่นเขียนเลขให้เดะว่าซั้น เป็นกระดาษแผ่นยาวยาว
อืม
ก็เลยเบิ่งเบิ่งในกระดาษน่ะ อั่นตัวอื่นบ่เห็นเห็นเลขตัวเดียวอยู่กลางเมืองเกิ่งวงกลมให้คือห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งวงกลมให้ พอวงกลมให้แล้วบัดนี้อั่น
อืม
ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมาก็เลยว่า เอ้า เพิ่นมาบอกเลขบ่ว่าซั้นดอก บัดนี้ อั่น ตื่นยามมื้อเช้ามาก็เลยมา อั่น ออกช่องให้หมู่ ให้ เอฟ ซี เรา
อืม
พอกลางคืนมาอีก มื้อรุนเนาะ กลางคืนมาอีกมาฝันว่าเก็บเห็ด
อืม
ไปป่าไปกับเบิกทรัพย์กับแม่ดวงนี่ล่ะ
ว้าย ข้อยสิบ่ถูกเลขซะบ่บัดนี้
บัดนี้อั่น
ฝันเห็นบัดนี้
ไปกับแม่ดวง เก็บเห็ด เห็ด เห็ดมันกองเป็นจุ้มเป็นจุ้มอยู่แหม คือจั่งคือจั่งคล้ายคล้ายพวกเห็ดเข็มนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันเกิดหลายก็เลยไปกำเอา กำเอา กำเอาเป็นจุ้มน่ะมาเฮ็ดสู่กันกิน บัดนี้ อั่น มา อั่น คืนที่สามนี่ มาคืนที่สาม มาฝัน อั่น ย้ำห้าศูนย์ให้อีก เพิ่นว่านั่น มี มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ แม่ค้าขายลอตเตอรี่มาเอิ้นใส่ เพิ่นว่า อั่น อั่น ผัวข้อยตุยน่ะ ก่อนสิตุยเพิ่นนั่น แต่ว่าเพิ่นตุยไปแล้วนั่น ยามนั้นเพิ่นเอาเลข อั่น ศูนย์ห้ามันออกเดะว่าซั้น เพิ่นตาย เพิ่นตุยแล้วน่ะ เลขศูนย์ห้ามันออกเพิ่นว่า บัดนี้ อั่น พ่อใหญ่ศิลป์เนี่ย เลาก็เลยสูนให้ สูนให้เลาเอาโทรศัพท์ แกะโทรศัพท์ไปเผา ไปเผา อั่น บัดนี้ก็เลยว่า เอ้า เผามันเฮ็ดหยัง มันเล่นได้อยู่ว่าซั้น เลาก็เลยว่า อั่น เผามันถิ้มโลดว่าซั้น แต่ว่าเลขท้ายโทรศัพท์น่ะมันเก้าห้าศูนย์
อืม
เลขท้ายโทรศัพท์น่ะมันเก้าห้าศูนย์
ตัวเดียวกัน
แม่น บัดนี้คืนต่อมาอีกก็เลยมาฝันบัดนี้ พอออกช่องไปแล้วมาฝันอีก มาฝันเมื่อคืนนี่เป็นคืน คืนที่สามบ่ ที่ฝันน่ะ ฝันว่ามีแม่หญิงน่ะมายกเลขให้
อืม
กระดาษบ่กระดาษใหญ่ดอกมีเลขห้าศูนย์ศูนย์ห้ายกให้เท่านั้น
อื
โอ้
ม
มึงกึ่งเลย
สองคืนซ้อนตัวเดียวกัน
แม่น
คันยกจั่งซี้มันสิออกแม่นบ่แม่
เราก็ อั่น พูดถึงว่าถามว่ามักบ่เลขตัวนี้ก็ตามมาหลายงวดแล้ว แต่ว่าก็บ่ได้คิดหยังหลายดอก บ่ได้คิดถึงเลขตัวนี้ซ้ำ นึกว่าเพิ่นสิบ่มาบอกดอกงวดนี้ ซื่อซื่ออยู่ ได้สองสามมื้อหลังจากเลขออกแล้วก็เลยมาฝันอีก มาฝันแล้วก็ฝันมาเรื่อยเรื่อยน่ะ เทิงเมื่อคืนนี่ก็ฝันคือเพิ่นมาย้ำให้หั้นแหม
ค่ะ ก็เลยมั่นใจ
ก็เลยมั่นใจเลยมักเลขตัวนี้ แต่ว่าเจ้าของว่าบ่ซื้อ เพราะว่าคันความฝันเจ้าของนี่ คันเจ้าของซื้อนี่คือมันบ่ออก
ค่ะ
คันตัวใดที่ อั่น บ่ซื้อน่ะมันออก
อืม
ตามที่ฝันมานี่ แต่ว่าเลขมื้อนี้ส่วนมากมันสิลงล่าง
อืม
มีเป็นบางครั้งเท่านั้นถ้าเป็นเลขสูง คันเป็นเลขสูงมันจั่งค่อยขึ้นบน
อืม
ล่างอย่างเดียวค่ะ
ส่วนมากก็มีแต่ล่างหมด แต่ว่าเราก็บนบวกล่างไว้คือเก่า
กันไว้โลด ค่ะ
กันไว้นำ
ศูนย์ห้า
ถามว่ามักบ่ มักร้อยเปอร์เซ็นต์เลขตัวนี้ ในงวดนี้
มั่นใจ
แม่น
อัดไว้หลายยินข่าวว่าไปเหมาไว้หมด
เจ้าของบ่ซื้อดอก มีแต่ให้พ่อบ้านเพิ่นซื้อ ให้พ่อบ้านให้ลูกให้เต้าซื้อเอา
คือได้ยินว่าไปเหมาไว้หมดแล้ว
เหมาก็เพิ่นเหมา เจ้าของบ่เหมา
<laughs> ไทเฮียน
เพราะว่า เพราะว่าบ่เอา คือเจ้าของบ่ซื้ออะนะ
อ่า
ก็อยากให้มันออก
แต่ว่าไทเฮียนนี่ไปหากวาดเรียบไว้หมดแล้ว
ไอ้ก็แล้วแต่เลาอันนั้นน่ะ
อื ม
แล้วแต่เลาสิเอา เพราะว่าอั่น
ใจคักพี่น้อง
คือ อั่น
มั่นใจตัวนี้
คันซื้อหม้องใดก็บ่เอาชื่อเจ้าของ บ่ เจ้าของบ่เป็นผู้ซื้ออะนะ
อ่า
ก็เลยเอาชื่อเพิ่น
คือแม่นี่นี่สิบ่ซื้อเอง
แม่น
เพราะว่าคันแม่นี่ซื้อนี่ย้าน เอฟ ซี บ่ถูกรางวัลเนาะ
คืองวดสิมา งวดก่อนนี่เนาะ งวดก่อนนี่ซื้อที่เพิ่นให้มา เพิ่นให้หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดสามแม่นบ่
ค่ะ
ซื้อหกหนึ่งก็ซื้อ หกหนึ่งนี่ซื้อหลายมันไปออกออมสิน เจ็ดสามน่ะบ่ซื้อ
อืม
มันเลยมาออกไทย
อืม
บัดนี้เลขหกสามมันบ่ทันได้ออก ก็เลยงวดนี้ก็เลยมาตามอีก
ค่ะ
แม่น ก็เลยมาตามหกสามนำ
สรุปแล้วงวดนี้นี่เลขแม่นี่มีตัวใดแน่จ้ะที่ปล่อยให้เอฟ
มีห้าหนึ่ง
ซี
ห้าศูนย์ แล้วก็หกสาม
ห้าหนึ่งห้าศูนย์หกสามตัวเพิ่นมาย้ำตัวใดก็แม่นี้
ห้าศูนย์
ตัวผีเด็กน้อยมาเขียนให้จ้าตัวใด
เพียงน้อยมาเขียนให้ห้าหนึ่ง แต่ว่าวงกลม
ค่ะ
ใน ในฝันน่ะมันเป็นวงกลมอะนะ ก็เลยคิดว่า
ค่ะ
อั่น วงกลมมันสิเป็นเลขศูนย์บ่
อืม
วงกลมที่เพิ่นมาวงกลมห้าหนึ่งให้ บัดนี้ อั่น เพิ่นสิย้านเราซื้อบ่ถูกบ่รึจั่งใด ย้านเอฟ
อย่างว่าตั้ง
ซีบ่ได้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยมา อั่น ย้ำห้าศูนย์
อืมตัวหนักตัวเน้นก็คือห้าหนึ่งห้าศูนย์ปะ
แม่น
เนาะ
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
พอแล้วค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์ ตัวหนักตัวเน้นห้าหนึ่งห้าศูนย์จ้ะพี่น้อง